ครับมื้อนี้มาเอาบุญซำฮะกันเดี๋ยวให้เอ่อให้พ่อหมานเพิ่นได้อธิบายความเป็นไปความมาของบุญซำฮะครับให้พ่อหมานบอกให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมอ่าบุญซำฮะหรือบุญเบิกบ้านนะครับ อ่ามันก็มีที่ไปที่มา ตามประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดละหนึ่งในบุญซำฮะนี่ก็เนื่องมาจากบุญประเพณีทั้ง สิบสองฮีตสิบสองคองสิบสี่นี่แหละครับ แต่ผมสิมาเว้าเรื่องบุญซำฮะ เฉพาะบุญซำฮะนะครับ บุญซำฮะนี่มันอยู่ในระหว่างเดือนเจ็ดอืม เดือนเจ็ดแต่ละเดือนเนี่ยมันก็มีอ่างาน ฮีตของไผของมันอยู่นะครับแต่สิบ่กล่าวถึงตัวนั้น สิมากล่าวถึงแต่บุญซำฮะ
เออ เอาเอาเฉพาะซำฮะนี่ละ
เฉพาะซำฮะนะครับเป็นหยังจังเอิ้นซำฮะคือ เอ่อ ความเป็นมาจากสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลตั้งแต่โบราณนะครับ เอ่อเมืองไผ่สาลี ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าตามตำนานเพิ่นเล่าเว้าให้ฟังนะครับสืบต่อกันมา เกิดโรค เกิดภัยเกิดอหิวาตกโรค เอ่อสัตว์สาวาสิ่ง มนุษย์สาโลกในเมืองนั่นตายล้มตายหายหลายจนว่าเกลื่อนกาดจน เอ่อจนว่าเอ่อเฮ็ดหยังบ่ได้ที่นี่ก็เลย เอ่อพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เสด็จมาเขตนั่น เพิ่นมาเห็นบาดเพิ่นก็เลยพาหมู่สงฆ์ทั้งหลายนะพระอรหันต์ทั้งหลายนั่น มาสำรวจเบิ่งมาซอยเหลือบอกง่ายๆซะ มาเพิ่นก็มาสวดพระปริตรเห็นบ่ที่เฮาอ่านิมนต์พระพระเจ้ามาสวด มาสวดมนต์สวดหยังสองคืนสามคืนนะครับ พอสวดแล้วว่านี่ มันก็บันดาลเป็นเกิดฝนขึ้นมาฝนใหญ่นะ ฝนตกอย่างแรงน้ำท่วมน้ำท่วมพื้นที่น้ำใส ไหลเซาะ เอ่อล่างพื้นที่นั่นสะอาดไหลลงไปทะเลลงห้วยลงแม่น้ำนะครับมันสะอาดแล้ว มันก็เลยเอ่อความ เอ่อเจ็บความไข้ความป่วยความเป็นนะก็เลยหายไปนะครับ เออก็อยู่ดีมีแห้งมา เพิ่นก็เลยได้ยึดถือฮีตคองตัวนั้นมาเป็นบุญซำฮะ
โอ้ซำฮะนี่คือสับสาหร่างออกไปเลย
มา ครับ เออสะหลังซำฮะหรือเบิกบานนะครับซำฮะหรือว่าครับค้รับนี่แหละครับ
โอ้ โอ หรือบุญเบิกเบิกบ้านเนาะ
ครับผมนี่แหละครับ
โอ้ ขอบคุณครับครับครับ
เป็นบุญกฐินได้ป่ะนี่
อ่า
เออนี่สุดท้ายแล้วได้สิบสองเออได้สิบสองฮีตแหละ
สุดท้ายเลยบัด เออ
ฮีตกับคำว่าฮีตนี่ก็มาจากคำว่าจารีตเนี่ยจารีตประเภทนี้
เออ เขาพาเฮ็ดมา
เขาพาเห็นมา
สืบต่อเนื่องมา
ทั้งมวลทั้งเบิด ร่วมท่วมแล้วก็คือต้องการซุ่มซ่นเฮาสามัคคีกัน
อืม
เออ
แม่นครับแม่น
เจ้าเฮาบ่เคยพอกันแต่ละเดือนแต่ละปีนี่
แม่นแม่น
มันต้องไปคบกัน เออ บ้านวัด หน่วยราชการอีหยังทุกอย่างอะในชุมชน
ครับ
ทั้งมวลทั้งเบิดสรุปแล้วคือต้องการให้ชุมชนเฮา มีความสามัคคีกัน
โอเคขอบคุณครับขอบคุณพ่อหมานครับครับครับอ่า